สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ ผมนั่งอยู่ที่สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะครับ เป็นรายการ Barber Talk สัญจร วันนี้ผมนั่งอยู่ใครครับเนี่ย
ช่างป้อม
ช่างป้อมมาจากดาวไหนครับ
<laughs> มาจากปากเกร็ดนนทบุรี
ก็อยู่หมู่บ้านเปี่ยมสุข
เปี่ยมสุข
นะครับหมู่บ้านเปี่ยมสุขซอยวัดกู้นะอยู่ตรงข้ามกับวัดกู้นั่นแหละ นะครับ ช่างป้อมก็หลังจาก เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ หรือว่า ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับ ก็มาเรียนตัดผมชายนะ เรียนตั้งแต่ปีไหนพี่
โอ้ปีหก หกสี่หรือหกห้าหกห้า
หกห้า
หกห้า
มาช่วงโควิดรอบสองใช่ไหม
รอบสามแล้ว
รอบสามแล้ว
โควิดรอบสาม
แล้วก็ เรียนเรียนตัดผมชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนทรงเบสิก มาตรฐาน แล้วเรียนเรียนทรงแฟชั่นไหม
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงมั่งไปทำงานที่ไหน
ก็ไป ไปปากเกร็ดมั่งแล้วก็ไปแม่กลองไปแม่กลองมาหกเดือนแล้วก็แถวบางกะปิ สุดท้ายตอนนี้มาจบแถวปากเกร็ด
หมายความว่าไปหาประสบการณ์
ไปหาประสบการณ์
แล้วใครชักชวนไป
ก็มันจะมี Facebook กลุ่มช่างตัดผม
ครับ
เราก็หางานในนั้น
ครับแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ได้ประสบการณ์มา
แล้วได้ได้เงินด้วยไหม
ได้
ประสบการณ์ด้วยเงินด้วย
ได้ประสบการณ์ได้เงินด้วย
แล้วก็แสดงว่ารวมๆมัดมัดรวมกันเนี่ยก็มีประสบการณ์ประมาณปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วมีมีคนเขาสอนงานให้ไหม
ไม่มีไม่มีก็มีครูใหญ่เนี่ยแหละสอน
สอนยังไง
หลัง หลังจากที่ที่เรียนจบไงครูใหญ่ก็ให้อยู่ที่ร้านปีหนึ่งก็ฝึกประสบการณ์ตรงนี้
ครับ
ตรงนั้น
แล้วก็ได้ไปออกหน่วยตัดตามวัดตามชุมชนใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ออกหน่วย
แล้วมันแล้วมันมันมีผลไหมการไปตัดผมออกหน่วยมัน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 เป็นส่งผลดีกับนักเรียนช่างไหม
มีมีผลมันมันทำให้เรามั่นใจแล้วทำให้เราได้ประสบการณ์เส้นดูเส้นผมดูกะโหลกศีรษะคน
ครับ
มันทำให้เรามีประสบการณ์ตรงนั้น มากขึ้น เราก็จะสังเกตทรงผมคน ให้เราตัดได้ดีขึ้นน่ะ
แล้วแล้วแล้วช่างช่างป้อมเนี่ย ตัดทรงอะไรแม่นที่สุด
ตัด
สวยสุด
ทูบ็อก
ทูบ็อก อ๋อแล้ว ทรง ผู้ใหญ่มีไหม
มีค่ะทวิกกี้
เหรอ
ค่ะ
ไปตัดให้ใครนะทวิกี้
ก็จะมีคนสูงอายุอ่ะเขาก็มาตัดเขาก็จะเลือกเอาช่าง
ครับ
barber ตัด
อ๋อ แล้วตัดแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เขาก็ชอบตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำ
ชอบ แล้วเก็บค่าบริการเท่าไหร่
ก็เท่ากันเพราะว่าตัดหัวร้อยห้าสิบ
ครับ
ก็ก็ได้
ตัดหัวร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
ทีเนี้ยไอมีอุปสรรคอะไรบ้างอะเล่าให้ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนคนที่สนใจฟังหน่อย
อุปสรรค
ของช่างใหม่
อุปอุปสรรคก็คือถ้าเราเจอผมตรงอ่ะมันจะตัดยาก คนผมตรงกับคนผมเส้นเล็ก
ครับ
อันเนี้ยสองอันเนี้ยที่ตัดยากเพราะนั้นเราเราเราต้องต้องฝึกแล้วต้องเรียนรู้แล้วเราต้องช่างสังเกตแล้วเราก็ต้องตัดบ่อยๆอ่ะ
ครับ
สังเกตเพราะว่าทรงผมแต่ละคนกับกะโหลกศีรษะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันผมผมตรงเหมือนกันน่ะแต่เวลาการตัดมันก็ไม่เหมือนกันทั้งๆบางทีคนเดิมเราก็ตัดไม่เหมือนกัน
อืมแล้วมีลูกค้าหมุนเวียนมาประจำกับเราไหม
มาประจำค่ะมาประจำ
ทรงทรงอะไรบ้างที่ประจำ
<chuckles> ลองทรง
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 ถนัด
มาตรฐาน
เหรอ
เฟดตอนนี้ตอนนี้ประจำเลยคือ
เสร็จ
<chuckles> ทหาร
อืมตัดทหารใช่ไหม
<chuckles> ราชองครักษ์มาทุกอาทิตย์
ครับตัดง่ายๆกินง่ายๆราคาตัดร้อยห้าร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ก็ราคาก็ถือว่าโอเคนะ
เพราะที่ร้านเขาทุกทรงคือร้อยห้าสิบ
เหมาจ่าย
เหมาจ่าย
อืมก็ได้ราคาเออดีดีดีก็ฝากถึงคนที่เกษียณอายุราชการหรือว่างงานหรือมีความสนใจในอาชีพตัดผมชายผมหญิงเนี่ยชี้นำแนะแนวทางเขาหน่อยว่าจะเดินยังไงจะเริ่มยังไง
จะเด็กผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบหมด ถ้าไม่มีอะไรทำก็มันต้องใจรักด้วยแหละอาชีพเนี้ยเพราะว่ามันต้องมีความอดทนความอดทนอย่างสูงเพราะว่าบางทีตัดไปแล้วเนี่ยบางทีพอเราตัดแหว่งอะไรเงี้ยเราบางทีเราท้ออะ
ครับ อืม
เราเราต้องคิดว่าเอ้ยตัดครั้งต่อไปเราต้องดีกว่านี้ตรงนั้นเราต้องพยายามค่อยๆฝึกแล้วเวลาเราลงปัตเตอร์เลียนหรืออะไรพวกเนี้ยเราต้องค่อยๆไม่ไม่ใช่แบบตัดชึบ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 ไปเลยเงี้ยเราต้องค่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันง่าย
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีรองฟันมันไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
ตรงนั้น
สมัยก่อนนี่เป็นงานหวีใช่ไหมหวีล้วน
หวีใช่ใช่แต่ถามว่างานหวีมันสวยนะถ้าคุณเก่งงานหวีอ่ะ
ขึ้นทรงด้วยหวี ครับ
คือคุณคุณสุดยอดอ่ะตอนเนี้ย
ครับก็ถัวเฉลี่ยรายได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ถึงสองหมื่นไหม
ค่ะได้ประมาณนั้น
ก็อยู่ได้สบาย
ค่ะ
ครับก็ฝากให้ เอฟ ซี ฝากให้ผู้ที่สนใจนะให้เอาไปคิดก็ไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับช่างใหญ่ใช่ไหม
ใช่ไม่จำเป็นใช่เรียนที่ไหนก็ได้
เรียนที่ไหนก็ได้ ใกล้บ้าน ครับมีงบมากงบน้อยก็ไปพิจารณาเอา
ใช่
แต่ถ้าอยากจะสนใจอยากเรียนกับช่างใหญ่จริงๆก็ค่อยพูดคุยกันสอบถามเข้ามาแล้วกัน
คือเรียนกับช่างใหญ่คือเหมือนพอเรียนวันแรกเรียนทฤษฎีพอวันที่สองช่างใหญ่ออกออกหน่วยเลยคือนั้นเนี่ยจะได้ความกล้าก่อน
ครับ
ต้องกล้าตัดผมก่อนถ้าไม่กล้าตัดดูเหมือนเราดูใน YouTube อะตัดยังไงมันก็ไม่ได้
ดูมัน
ดู
ดูสนุกสนานไป
ดูสนุกสนาน
ก็วันนี้ก็ไหนๆมาหาช่างใหญ่แล้วก็ พอดี ช่างใหญ่ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะครับผู้นำเข้านะครับใบมีดโกนดอโคนะ นำเข้ามาจากเวียดนามกับเกาหลีนะครับ ท่านผู้บริหารเขาก็ เขาก็ส่งฝ่ายการตลาดนะครับคุณแตงกวามา มาพูดคุยบอกว่า ผู้บริหารมีความ ประสงค์อยากจะ สนับสนุนกิจกรรม กับช่างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมให้ชาวบ้านออกหน่วยตามวัดชุมชนโรงเรียน นะครับทั่วประเทศเลย นะครับ ช่างใหญ่ก็ถามว่า ทำไมต้องสนับสนุนช่างใหญ่รู้จักช่างใหญ่ได้ยังไงเขาบอกว่า ผู้บริหารเขาเห็นช่างใหญ่แล้วมีความน่าเชื่อถือ เขาก็เลยสนับสนุนโดยไม่มีเงื่อนไขนะ ส่งมาให้ทุกเดือนเลยเดือนละผืน บางเดือนก็ไม่ได้บางเดือนก็ส่งมาทีละหลายผืนนะห้าผืนสิบผืนนะ ช่างใหญ่ก็แจกนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับจิตอาสาก็ได้นะ นะครับคนที่มาออกหน่วยตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆเนี่ย ช่างใหญ่พิจารณาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งช่างใหญ่ก็แจกเลยแต่ให้แค่ผืนเดียวนะนะครับ ไม่ได้ให้คนละหลายผืนนะเพราะว่าไม่ได้เพราะเขาสนับสนุนมาไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายใช่ไหมเขาก็ห้ามเอาไปขายด้วยเพราะฉะนั้นตั้งช่างใหญ่ตั้งชื่อว่า ผ้าทำความดีเป็นผ้ารุ่นใหม่ที่มีความลื่นแล้วครับแล้วก็ มีสีเขียว
ผมผมไม่แยงด้วยใช่ไหมผมไม่ทะลุ
นะครับ ใช่ผมไม่ทะลุแล้วก็มันมีความลื่นเหมือนผ้าร่ม
โอ้สุดยอด
แล้วก็เขามีคาด เป็นลายกราฟิกนะมีมีสีเขียวมีสีเงินนะ นะครับ นี่มา สวยมากเลย ช่างใหญ่ก็ใช้ที่ร้านผืนเดียว ก็แจกนะ ก็แล้วทีนี้ก็มี ใบมีดโกนก็ไปแบ่งใช้ด้วย เขาก็สนับสนุนมาเดือนละกล่องสองกล่องช่างใหญ่ก็แบ่งให้มันจะเป็นแบบ รุ่น พามแพลตินัม คมมากๆให้ระมัดระวังนะแล้วก็ส่วนเป็นดอกโคธรรมดานะครับก็ไม่คมเท่าไหร่กลางๆนะสามารถ ใช้ได้กับมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ไม่ต้องการความคมมากก็แนะนำให้ใช้กล่องสีขาวขาวคาดแดงนะ ถ้าต้องการมืออาชีพมืออาชีพก็ต้องนี่เลย พามแพลตินัม นะครับ นะ นะครับก็ ขอบคุณ บริษัททวินเวิร์พูดพี่
ขอบคุณบริษัท
ทวินเวิร์
ทวินเวิล
เทรดดิ้ง
เทรดดิ้ง
จำกัด
จำกัด
ที่มอบ
ที่มอบ
ผ้าคลุมซอย
ผ้าคลุมซอยและใบมีดโกนให้
และใบมีดโกนให้กับดิฉัน
ขอบคุณนะคะ
อวยพรเขาหน่อยสิ ขอให้
ขอให้บริษัทมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองที่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม แล้วก็ให้
ครับ
ให้เจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปนะคะ
ครับขายสินค้าดีๆ
ให้ขายสินค้า ไหลมาเทมา
ใบมีดโกนต้องดอโค
ใบมีดโกนต้องดอโคใช้ดีจริงๆค่ะ อันนี้
ครับ
รับประกันค่ะเพราะใช้ใช้มาตลอด
ครับผม ครับช่างตัดผมมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะสำหรับ
มือสมัครเล่นเขาก็ใช้กัน
สำหรับช่างทุกคนไม่ว่าจะมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพ
ครับผม ครับ
อันนี้ โอเคมากเลยค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณป้อมมากของครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับมีมีคนเดียวในประเทศไทยในโลกเนี่ยที่เรียกครูใหญ่ครูใหญ่นะนอกนั้นก็จะเรียกอาจารย์ใหญ่กับช่างใหญ่แล้วก็มีคนแรกที่ที่เรียกนะก็ช่างใหญ่ก็จำนะครับแล้วก็ เอามาปรับใช้กับ การทำงานแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องตลกโปกฮา มีสาระมั่งไร้สาระมั่งนะแต่ละคลิปนะก็ ดูดูผ่านๆไปนะอย่าคิดเยอะนะวันนี้ลาไปก่อนครับฝากไลค์แชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ